สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ ข้อมูลที่น่าสนใจของในเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว โดยในคลิปนี้จะเป็นของซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 11 และ 12 รวมกันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เราก็จะเอามาแต่ละฉากนะครับ ที่มีข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับริมุรุได้เห็นเบนิมุรุใช้ดาบ ซึ่งเป็นดาบญี่ปุ่น ฮาคุโรก็ได้เล่าว่าเมื่อประมาณ 400 ปีก่อน มีกลุ่มคนในชุดเกราะซามูไรได้มาเยือนหมู่บ้านโอเกอร์ ซึ่งในตอนนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมและหลงป่ากันมานะครับ ฝ่ายโอเกอร์ครับ ซึ่งเป็นกลุ่มนักสู้มาตั้งแต่ยุคนั้น และเป็นตัวตนที่ใกล้เคียงกับคำว่าปีศาจในปัจจุบันนี้ แต่พวกเขานั้นไม่โจมตีผู้ที่อ่อนแอ พวกเขาเป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงของป่า อีกทั้งก็ไม่ได้ลำบากเรื่องอาหารการกิน ดังนั้นนะครับ เลยได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มซามูไรกลุ่มนี้ ทำให้บรรดาเหล่าซามูไรกลุ่มนี้นะครับสำนึกบุญคุณ จึงสอนวิทยายุทธการต่อสู้ของพวกตนให้เหล่าโอเกอร์ และยังยกอาวุธให้อีกด้วย และในกลุ่มก็มีซามูไรที่ทราบถึงวิธีทำดาบคาตานะ จึงลองผิดลองถูก จากนั้นก็ผลิตคาตานะออกมาได้ในที่สุด ซึ่งในซามูไรเหล่านี้ก็มีฐานะเป็นปู่ของฮาคุโร วิชาดาบของฮาคุโรก็ได้รับการสั่งสอนอย่างเข้มงวดจากปู่มานั่นเอง และฮาคุโรก็ยังได้รับการปลูกฝังวิธีตีดาบมาอีกด้วย จากนั้นนะครับริมุรุก็ได้ถามถึงว่าทำไมฮาคุโรถึงได้เข้ามาประชิดตัวริมุรุและตัดแขนของเขาได้ ฮาคุโรได้อธิบายไว้ครับว่ามันเป็นวิทยายุทธที่เรียกว่าวิถีแห่งจิตต่อสู้ เป็นเทคนิคการต่อสู้ที่ใช้ออร่า เรียกได้ว่าเป็นสายเทคนิควิชาที่ต่างออกไปจากเวทมนต์ ซึ่งวิทยายุทธนี้จะเรียกว่าเป็นวิชาหรือ art ครับผม ส่วนคุโรเบก็ได้รับการสืบทอดเทคนิคการตีดาบคาตานะ ในฐานะที่สืบทอดต่อกันมาในครอบครัว ซึ่งหลังจากนั้นริมุรุก็ได้ส่งคุโรเบไปทำงานร่วมกับไคจิน และพวกเขาก็ได้เริ่มการทดลองต่างๆ และหลังจากวิวัฒนาการ ก็ทำให้คุโรเบได้รับ unique skill นักทดลอง ซึ่งประสิทธิภาพของ unique skill นักทดลอง มันเหมือนกับ unique skill นักล่าเหยื่อของริมุรุ นั่นคือวิเคราะห์ทุกสรรพสิ่งพื้นที่กักเก็บ และแปรเปลี่ยนคุณลักษณะ ในส่วนที่น่าสนใจคือ แปรเปลี่ยนคุณลักษณะ มันเป็นความสามารถที่เอาไว้แปรเปลี่ยนวัตถุที่ใส่ไว้ในพื้นที่กักเก็บ ตัวอย่างเช่น หากใส่เศษเหล็กจำนวนมากเข้าไป ก็จะสามารถทำให้พวกมันกลายเป็นก้อนเหล็กได้ และยังสามารถทำการก๊อปปี้ได้อีกด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับคุโรเบยังได้เรียนรู้ skill ควบคุมเปลวเพลิง กับต้านทานการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอีกด้วย ในฉากที่มีการพูดถึงเฮลมอสชุดที่ชิออและชูน่าสวมใส่ในตอนแรกนั้นทำมาจากวัสดุที่เทียบเท่ากับไหม ซึ่งมันเป็นผ้าที่นำใยที่เก็บได้จากตัวอ่อนของปีศาจที่มีชื่อว่าเฮลมอสหรือผีเสื้อนรก ซึ่งก็มีถิ่นที่อยู่อาศัยใกล้กับหมู่บ้านโอเกอร์ ซึ่งเฮลมอสนี้ก็เป็นปีศาจ rank B ที่มีนิสัยดุร้าย มันสามารถปล่อยผงเกล็ด ซึ่งมีผลทำให้เห็นภาพลวงตา แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงที่กำลังมีการพัฒนาทางกายภาพ ตัวเฮลมอสนี้จะไร้ซึ่งการป้องกันทำให้ต้องหาดักแด้ให้เจอ และเก็บมันก่อนที่มันจะโตเต็มวัยนะครับ ซึ่งโซเอก็ได้รับหน้าที่ให้ไปเก็บพวกดักแด้ เพื่อที่จะมาทำเครื่องนุ่มห่มให้กับคนในหมู่บ้าน สำหรับตัวชูนะหลังจากวิวัฒนาการเป็นคิจิน เธอก็ได้รับ unique skill นักวิเคราะห์ ซึ่งพัฒนามาจากความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลของริมุรุ และได้รับการสืบทอดเร่งความเร็วการคิดคำนวณ วิเคราะห์ประเมิน และการร่ายอาคม และสรรพสิ่งทั้งปวง จาก unique skill มหาปราชญ์ของริมุรุนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัย การที่กองทัพออร์คนับแสนเดินทัพนั้น พวกเขาเอาเสบียงมาจากไหน นอกจากการหาเสบียงจากการโจมตีหมู่บ้านอื่นๆและกินศพพวกนั้นแล้ว ก็ยังมีวิธีอื่นอยู่ด้วย คือการไปลุกรานหมู่บ้านต่างๆในมหาพงไพรแห่งจูล่า ไปข่มขู่ว่าให้ส่งเสบียงมายังกองบัญชาการของพวกออร์คและจงมาเป็นทาสรับใช้ หรือไม่ก็เตรียมตัวโดนถล่มทั้งหมู่บ้านนั่นเองครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปผม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ และถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันเรื่อยมา เรามาต่อกันที่ Orc Lord กันนะครับ Orc Lord เป็นตัวตนที่หลายร้อยปีจะโผล่มาสักครั้ง และสร้างความปั่นป่วนให้โลก จนถูกเรียกได้ว่าเป็นปีศาจที่เลวร้ายที่สุด และ Orc Lord นั้นจะกำเนิดมาพร้อมกับ skill หนึ่ง ซึ่งเป็น skill ที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นคือ unique skill ผู้หิวกระหาย โดย skill นี้มีความสามารถอันน่ากลัว ก็คือการมอบคุณสมบัติในการกินทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ราวกับตั๊กแตนให้กับพวกพ้อง แม้จะมีผลกระทบคือทำให้ทรมานกับความรู้สึกหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุดทำให้ไม่ต่างจากคำสาปแต่ข้อได้เปรียบมีมากกว่าครับผม นั่นคือทำให้กินสารประกอบอินทรีย์ที่อยู่รอบกายได้ทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร แล้วเปลี่ยนแปลงให้เป็นพลังงานเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทำให้ยิ่งหิวโหย ก็ยิ่งแสดงพลังที่แข็งแกร่งออกมาได้ และจุดที่น่ากลัวจริงๆของ skill นี้ก็คือ การที่ทำให้กระทั่งคุณลักษณะของปีศาจที่กินเข้าไป กลายเป็นของตัวเองได้ ทั้งนี้คุณลักษณะที่ดูดซับเข้าไปนั้น จะครอบคลุมทั้งพลัง เอกลักษณ์ทางกายภาพ รวมไปจนกระทั่ง skill ของปีศาจนั้นๆด้วย แม้จะไม่ได้รับคุณสมบัติมาทั้งหมด 100% แต่ถ้าหากกินปีศาจนั้นเข้าไปซ้ำๆมากๆเข้า อัตราความเป็นไปได้ก็จะสูงมากขึ้นครับ ซึ่งในอดีต Orc Lord ที่เคยปรากฏตัวออกมาทั้งหมดนั้นล้วนถูกปราบด้วยฝีมือของมนุษย์ นั่นก็เพราะว่าแม้ unique skill ผู้หิวกระหาย จะมีความสามารถที่สูง แต่สาเหตุหลักก็มาจากการที่มันสามารถแยกเอกลักษณ์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเอง ซึ่ง skill นี้ก็สามารถใช้ได้แค่กับพวกปีศาจ แต่ skill ของ Orc Lord นั้นไม่สามารถแย่งชิงอะไรจากมนุษย์ได้เลย เพราะ art ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั้นต่างจาก skill เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้รับมาจากความพยายามและพรสวรรค์ส่วนบุคคล และได้ทำให้ Orc Lord พ่ายแพ้ และถูกกำจัดโดยมนุษย์เสมอมา ทีนี้เรามาดูข้อมูลของ Dryad กันนะครับ Dryad เป็นลูกหลานของภูต เป็นตัวตนที่ใกล้เคียงกับร่างจิตวิญญาณมีชีวิต ซึ่ง Dryad คือผู้พิทักษ์ของเทียน หรือเผ่าพฤกษา เป็นเผ่าพันธุ์ระดับสูงของป่า โดยหากแบ่งตาม rank ของปีศาจแล้ว จะถูกจัดอยู่ในระดับสูงของ rank A เลยทีเดียว หอกที่กาบิลได้ยึดมาจากพ่อของเขานั้น เป็น magic weapon ครับ ที่มีชื่อว่า Vortex Spear หรือหอกวังวน นี่เป็นหอกที่ถูกครอบครองโดยนักรบลิซาร์ดแมนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น สุดท้ายนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเผ่าลิซาร์ดแมนกันนะครับ ตรงกลางของมหาพงไพรแห่งจูล่า มีทะเลสาบชิสึอยู่ ซึ่งพื้นที่รอบๆทะเลสาบนี้ก็เป็นพื้นที่โคลนตม ซึ่งนี่คืออาณาเขตในการปกครองของลิซาร์ดแมน พื้นที่รอบๆทะเลสาบนั้นมีถ้ำอยู่จำนวนมาก ซึ่งมันทำให้กลายเป็นเขาวงกตแต่ลึกเข้าไปในเขาวงกตนี้ มันมีถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่ และมันเป็นป้อมปราการของพวกลิซาร์ดแมน ลิซาร์ดแมนเป็นปีศาจกินเนื้อ มีความสามารถอยู่ในระดับ rank C บวก หากเป็นหัวหน้านักรบก็จะเทียบเท่าได้กับ rank B ลบ และมีบางตัวที่มีความสามารถไปจนถึงระดับ rank B กองอัศวินของลิซาร์ดแมนมีจำนวนทั้งสิ้น 10,000 ตน เป็นตัวเลขที่เกิดจากการที่ว่าครึ่งหนึ่งของเผ่าเข้าร่วมกับกองอัศวินในฐานะนักรบ ถ้าพูดกันตามปกติ ความแข็งแกร่งของอัศวินประเทศเล็กๆ ที่สวมใส่ยุทโธปกรณ์พร้อมสรรพ มีความสามารถเท่ากับ rank C บวก แต่หากเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของแต่ละประเทศแล้วจำนวนของผู้สังกัดในกองทัพนั้น จะมีปริมาณอย่างมากก็ต่ำกว่า 5%และตราบใดที่ไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม ตามปกติอัตราจะอยู่ที่ 1%นะครับ ซึ่งทำให้กองทัพขนาดใหญ่ของลิซาร์ดแมนที่มีจำนวนมากถึง 10,000 ตน แถมยังมีการประสานงานกันอย่างเป็นเอกลักษณ์ของลิซาร์ดแมนนั้น แข็งแกร่งเสียยิ่งกว่ากองทัพทางการของประเทศเล็กๆ ที่มีประชากรไม่ถึงล้านคนเสียอีก และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับแฟนๆสไลม์นะครับ ถูกใจกันบ้างไหมครับสำหรับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยกันนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ หรืออยาก support ก็มีฟีเจอร์ Super Thanks อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ